หลังจากที่เราเอาไปอิหยังล่ะ นวดแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นพี่น้องประมาณ20-30นาทีเนาะประมาณเนาะพี่น้องเนาะคือประมาณชั่วโมงหนึ่งพุ่นละพี่น้องค่ะสมมติว่า แล้วแต่ว่าตู้เย็นไผเย็นหน่อยเย็นหลายเนาะข้อยก็ไปแช่ละพี่น้อง มันก็สิมาได้ประมาณนี้เนาะ
Oh, that map. Doing that one.
ก็สิมานวดมือจะขาวเพราะว่ามันก็แข็งอยู่พี่น้องตัวใดมันแข็งๆอยู่สิมันก็แข็งอยู่
Racetrack.
มานวดจะขาว นวดอีกรอบหนึ่งว่าซั่นซะ
What are we gonna do though? Maybe I can't do anything
เหนียวดีขนาด
right now.
ใส่โคกตำเหนียวดีขนาดพี่น้องเอ้ย บ่มีเครื่องนี่ล่ะเนาะ
Insane.
นวดไปแล้ว
Yeah.
นวดไปเฮาก็ต้มน้ำไปนำพี่น้องต้มน้ำให้มันเดือดๆแล้วก็ ตอนเฮาหยอดนี่ก็ต้องผ่อนไฟมันพี่น้องผ่อนไฟให้มัน อ่อน
Josh, let's
ผ่อนไฟให้มันอ่อนจนว่ามันบ่เดือดพุ่นล่ะพี่น้องตอนเฮาอ่อนหยอดเดี๋ยวจังสิถาไปเบิ่งตอนหยอดอีกเทื่อนึงเนาะ
Where are you, Josh?
เดี๋ยวนวดให้มัน น้ำแข็งละลายก่อนพี่น้องโอ้ยหนาวมือหนาวหนาว <laughs> หนาวมือ ตอนตำก็จนเมื่อยโลด จนเมื่อยแอ่แหล่พี่น้องเอ้ยตอนตำก็เลย บ่มันไปแข็งกระแดอยู่
Oh, Josh is there. Why did Josh think he had to go? I know someone else is starting. Get out of one. I'm fighting. There's no one really else on.
โอ้ยหนาว หนาวมือ
What's this?
เย็นมือพี่น้อง
No way. I never knew you could do that. Wait, I accidentally broke it. I'll just do it. Okay. I really like that. It's a bit a weird game because I was supposed to click it.
นวดไปพี่น้อง นวดให้แข็งๆมันละลายมันซะ
I might. Oh, I just did a one by one. Here.
โอ้ยมือข่อยบ่มีความรู้สึก มือไม่มีความรู้สึกเลยพี่ น้อง
I'll use Max. I'll use Max. It could be Max.
มาปั่นมานี่พี่น้อง ใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือใส่ถุงมือก่อน สิปั่นได้ป่ะล่ะพี่น้องเอ้ย อยากกินก็เฮ็ดเอาเองค่ะแม่นอยู่บ้านเฮาเมืองไทยนี่บ่ยากเลยเนาะ ขี่รถปื๊ดเข้าไปตลาดก็ได้กินเลย นี่อยากเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเอาเอง ไปซื้อเขาก็ได้น้อยๆหนึ่งพี่น้อง ไปซื้อเขาก็ได้น้อยๆหนึ่ง ปั่นได้ป่ะนี่ อันนี้ก็มือสมัครเล่นเด้อพี่น้อง <laughs> มือสมัครเล่น เขาว่าให้จังซี่
Ooh. Oh, that's gonna. Wait, wait, which way straight? Ah, hi. Actually,
ก็ถ่วมล่ะ น้ำหน่อยพวกเอาให้จัง
I'm gonna get my speed back so I can go fast.
หน่วยนี้คือใหญ่แท้เนาะ
Yeah.
ใหญ่โพด เอา
I'll put on but who cares?
จะสั่นละ
I put it on fast. Because very fast is too fast.
All the way to the end.
คือบ่กลมนะพี่น้อง บ่กลมบ่กลมเอาไหม
I'm just gonna
โอ้ย เอาไหมพี่น้อง
I'm not sure if I can see a marker. No, I can't. So yeah.
มันไม่กลมมันสิแล้วง่ายบ่เนาะนี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
I don't think my marker's working.
อีกหนึ่งมันจะหน่อยพวกเอาเด็กซองมันซะ แมทธิว มานี่หน่อยลูกแป๊บนึง
Wait a few minutes.
มากดอันนี้ให้แม่หน่อย มันจะโดนโพดเดี๋ยวนี่ Can you come here and stop my video for one minute? เร็วๆเร็วๆมันจะโดนโพดนี่
I like your
ก็จะเสร็จไอ้นี่
two or three words.
สิโดนโพดนะพี่น้อง สิโดนโพดขอสิ stop วิดีโอไว้ก่อนจะข่าว มันสิโดนโพดพี่น้อง แล้วถามมาเบิ่งตอนมันเหลวเนาะมันสิโดนโพด เขาก็สิค่อยปั่นไปจนมันเหลว เดี๋ยวก็ต้อง
I'm gonna make some tones like thinner, so it's gonna be
สายลาคอยกะ ค่าแต่อันนั้นอยู่ เดี๋ยวขอ stop วิดีโอกัน ปั่นแล้วล่ะพี่น้อง มันสิสุกแล้วบ่เนี่ยฮะ เขาเปิดไฟค่อยๆหนึ่ง ละถ้าให้มันลอยขึ้นมา สุกแล้วเขาก็เอามานอกน้ำแข็งพี่น้อง สุกแล้วก็นอกน้ำแข็ง สิออกหมูหรือออกจ่า เจสสิก้าเฮ็ดเค้กมาหั่นกับใหม่ <laughs> โอ้ยอุปสรรคเศรษฐกิจอีหยังแต่ละอย่างทำไมมันยาก ทำไมมันยากกันยังวะ สุกบ่ละบ่หือ เขาบอกว่าคันมันลอยมาแสดงว่ามันสุก มันสิเด้งสิดึงให้ข่อยบ่ฮึ มันสิเด้งสิดึงสิดึงดึงดึงอยู่บ่นี่ฮะ หน้าตาก็โอเคช็อกโกแลตอยู่เด้ล่ะเนาะ ลูกชิ้นโคกตำ น้ำแข็งจะละลายหมด แต่อยากหัว พอละ สุกก็ช่างไม่สุกก็ช่าง ตลาดซอยยังกินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สุกก็ช่างไม่สุกก็ช่างพอแล้วก็ได้หลายแท้ ป้าดบ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้เด้พี่น้อง700กรัมเนาะ7ขีด บ่ถึงโล เสียแล้วพี่น้องแล้ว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 พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว จบ เรียบร้อยซอยแซ่พี่น้องเอ้ย เอาน้ำแข็งใส่กับจนว่าฮ้อน <laughs> เอาน้ำแข็งใส่กับจนละลายจนหมด ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ล่ะเบิ่ง เป็นตาแสบบ่ ตาแสบบ่ได้สิพาให้เบิ่งข้างในบ่กันนะ พาเบิ่งดูพี่น้องมันเป็นแต่แนวไหน <laughs> มันเป็นตากินแต่อยากอยู่บ่ เขาบอกว่าทางหน่วยแข็ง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 อยู่ พี่น้อง ลูกชิ้นข่อย บ่ค่อยเด้งปานใดพี่น้อง อ่อนนัวอยู่จักหน่อย อ่อนนัวอยู่น้อยหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าอัน ก็โอเคแหละนะพี่น้องสำหรับมือใหม่เนาะ มือใหม่หัดทำแต่ถือทำนี่ก็ถือว่าโอเคช็อกโกแลตล่ะ อ๋อแซ่บอยู่ แล้วก็เสียไปย่าง ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ เอียงละอันลูกชิ้นตำครก <laughs> คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ